สวัสดีผู้เข้ารับอบรมทุกท่านครับผมนายธนภัทรหมวกหลำครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนางสาวอาราดาคำยาค่ะ
ครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมในช่วงเช้านะครับในหัวข้อเรื่องบทบาทของ เอ ไอ ในสถานศึกษาครับ พวกเราเป็นนักศึกษาในหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษารุ่นที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอกครับ
ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ
เราจะไปเริ่มต้นกันที่การเรียนรู้เกี่ยวกับ เอ ไอ ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด ครับพี่อ้อครับการเรียนรู้เกี่ยวกับ
ค่ะ
เอ ไอ ในศตวรรษที่ สิบเอ็ด นั้นนะครับก็มีความสำคัญอย่างยิ่งเทคโนโลยี เอ ไอ ครับเข้ามามีบทบาทสำคัญในหลากหลายด้านเลยครับไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาของเราครับ
ค่ะ
ด้านธุรกิจการแพทย์อุตสาหกรรมและด้านต่างๆอีกมากมายนะครับซึ่งผู้ที่จะศึกษาและเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยี
อืม ค่ะ
เอ ไอ ก่อนเนี่ยก็จะมีความได้เปรียบในการเรียนรู้ครับ
อืม ค่ะ
และการทำงานของเอ่อในชีวิตประจำวันด้วยนะครับดังนั้นครับเพื่อการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกครับในโลกดิจิทัลที่กำลัง ผันพลิกผันอยู่ตลอดเวลาตอนนี้นะครับก็จะช่วยให้เรานั้นนะครับสามารถที่จะมีประสิทธิภาพนะครับในการทำงานซึ่ง เอ ไอ ครับเป็นการ reskill และการ upskill ครับเป็นทักษะจำเป็นมากๆเลยครับในการเรียนรู้และสามารถที่จะเตรียมความพร้อมครับเข้าสู่ในยุคเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญมากเป็นอย่างยิ่งครับ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับสำหรับทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมนะครับทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรมนั้นนะครับเป็นทักษะที่ผู้เรียนนะครับจะต้องมีการคิดเชิงวิเคราะห์พิจารณาอย่างมีระบบและผ่านการใช้วิจารณญาณครับรวมถึงจะต้องรู้จักแก้ปัญหานะครับ ให้ตรงจุดถูกวิธีนะครับสามารถสื่อสารได้ดีครับมีการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และพัฒนาต่อยอดสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนั่นเองครับพี่อ้อ
ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นทักษะที่สองนะคะ ก็คือทักษะสารสนเทศสื่อเทคโนโลยีนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในการค้นหาและเข้าถึงข้อมูลนะคะ สามารถค้นข้อมูลที่ต้องการเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ผ่านช่องทางต่างๆ อย่าง อย่างเช่นอินเทอร์เน็ตนะคะ ฐานข้อมูล ห้องสมุด หรือแหล่งข้อมูลอื่นๆนะคะ สามารถวิเคราะห์สื่อที่ได้รับมาเนี่ยอย่างมีวิจารณญาณนะคะ รวมไปถึงแยกแยะระหว่างข้อมูลที่น่าเชื่อถือ และก็ข้อมูลที่อาจจะบิดเบียนได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการใช้เครื่องมือดิจิทัลนะคะ มีความสามารถในการใช้ซอฟต์แวร์นะคะ ฮาร์ดแวร์ เครื่องมือดิจิทัลต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็รวมไปถึงมีความฉลาดในการสื่อสารนั่นเองค่ะ
ครับพี่อ้อครับเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ไปสู่ทักษะที่สามกันครับทักษะชีวิตและอาชีพนะครับทักษะนี้ครับผู้เรียนจะต้องมีความยืดหยุ่นในทุกสถานการณ์นะครับพร้อมที่จะปรับตัวให้ก้าวทันโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับพี่อ้อ
ค่
รู้รู้จักคิดริเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ครับไม่ปิดกั้นความคิดและจินตนาการนะครับสามารถเป็นผู้นำได้ด้วยตนเองนั่นเองนะครับแล้วก็
อืมค่ะ
สามารถที่จะเข้าสังคมได้นะครับเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆนะครับรวมถึงนะครับมีความรับผิดชอบและลงมือทำงานด้วยตนเองนะครับสามารถทำสิ่งต่างๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตนะครับและการประกอบอาชีพของตนเองในอนาคตครับพี่อ้อ
ค่ะ อ๋อสุดยอดมากเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่าในเรื่องของทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหมด สาม ทักษะด้วยกันนะคะ
ครับผมพี่อ้อครับในยุคนี้นั้นนะครับคงปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าเทคโนโลยีที่ถูกพูดถึงมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของปัญญาประดิษฐ์นะครับหรือ เอ ไอนั่นเอง
อืมค่ะ
เอ ไอครับพี่อ้อเปรียบเสมือนโปรแกรมสมองครับ
ค่ะ
ที่สารแสนชาญฉลาดนะครับจะเหมือนกับวิธีการทำงานของมนุษย์เลยนะครับที่สามารถคิดวิเคราะห์วางแผนและช่วยในการตัดสินใจได้ด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันครับ
อืมค่ะ
เอ ไอ เนี่ยจะอยู่รอบๆตัวเราเลยนะครับเยอะแยะไปหมดเลยและเราใช้งานทุกวันนะครับอาจจะไม่รู้ก่อนก็ได้ว่าสิ่งที่เราใช้นั้นมันคือเอไอ
ค่ะ มันคือ เอไอใช่ไหม
นะฮะ แสดงผลในสิ่งที่เราต้องการครับเพียงเสี้ยววินาทีเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ อ๋อสุดยอดมากค่ะ
ซึ่งเร็วกว่าความคิดของมนุษย์
อ
นะครับไม่ใช่แค่การค้นหาข้อมูลเท่านั้นนะครับแต่ทุกความสามารถปัญญาประดิษฐ์นะครับสามารถที่จะเรียนรู้และทำงานได้หมดเลยครับ
ื มค่ะ ค่ะ
แล้ว เอ ไอ ทางด้านการศึกษาครับพี่อ้อมีอะไรบ้างครับ
อ๋อ เอ ไอ ทางด้านการศึกษานะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันอ่าห้าด้านนะคะอ่าก็จะมี เอ ไอ ด้านในการออกแบบ แผนการสอนสร้างหลักสูตรแล้วก็จัดการเรียนรู้นะคะอ่า เอ ไอ ในเรื่องของการออกแบบสื่อการสอน เอ ไอ ในเรื่องของการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะแล้วก็ เอ ไอ ในเรื่องของการบริหารการศึกษาค่ะน้องพี
รวมถึง เอ ไอ ในเรื่องของการวัดและประเมินผลด้วยนะครับ
อ๋อใช่แล้วค่ะ
ครับผมทั้งหมดนี้นะครับเราไปดู เอ ไอ ตัวแรกกันครับพี่อ้อ
ค่ะ
เอ ไอ ที่เรียกว่าการสร้างหลักสูตรออกแบบแผนการสอนและการจัดการเรียนรู้ครับ
ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ChatGPT ครับ Top Hat นะครับ Copilot Dreambox Smart Sparrow นะครับ Newton Ultra ครับ Khanmigo Duolingo Max ครับและ Gemini ครับ เอ ไอ เหล่านี้ครับสามารถวิเคราะห์ผู้เรียนนะครับและนำข้อมูลมาเพื่อแนะนำในการออกแบบหลักสูตรและออกแบบเนื้อหานะครับให้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนสามารถปรับเนื้อหาครับให้เข้ากับระดับความสามารถและวิธีการสอนที่เหมาะสมสำหรับแต่ละบุคคลนะครับนอกจากนี้ครับยังช่วยในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพและติดตามความก้าวหน้าของผู้เรียนพร้อมให้ข้อเสนอแนะแบบเรียลไทม์เพื่อที่จะปรับปรุงผลการเรียนรู้ครับพี่อ้อครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนในเรื่องของการออกแบบหลักสูตรแผนการสอนต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ ไอ ในเรื่องของการออกแบบสื่อการสอนนะคะ อย่างเช่น Lumify นะคะ Synthesia นะคะ แอล ไอ นะคะ Curipod VPick Fishy นะคะ Math จี พี ที Pro นะคะ ดี ไอ ดี นะคะ รวมไปถึง ClassPoint นะคะ เอ ไอ เหล่านี้นะคะก็จะทำงานโดยอาศัยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้นะคะ และปรับปรุงสื่อการสอนเนี่ยให้สอดคล้องกับผู้เรียนนะคะ แต่ละคนเพื่อที่จะช่วยให้การออกแบบสื่อการสอนเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ
สุดยอดมากครับพี่อ้อครับไปดู เอ ไอ ตัวต่อไปนะครับก็คือ
ค่ะ
เอ ไอ ที่ช่วยในการออกแบบวัดผลการเรียนรู้ของผู้เรียนครับพี่อ้อ
ค่ะ
ได้แก่นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยที่เพิ่ง
มีอะไรบ้างคะ
อ่าเพิ่งเจอนะครับก็คือ Chat พี ดี เอฟ นั่นเองครับแล้วก็
ค่ะ
Yipity นะครับ
ค่ะ
Question Well นะครับ Gradescope ครับ ExamSoft นะครับรวมถึง ClassPoint R-Test นะครับเอ่อ Quiz Gecko นะครับ
อืมค่ะ
Quizizz นะครับตัวนี้สามารถเราคุ้นเคยกันอยู่นะครับใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับรวมไปถึงตัวที่เรียกว่า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
Magic School นั่นเองครับ
ค่ะ
ครับ เอ ไอ เหล่านี้ครับสามารถที่จะช่วยในการออกแบบข้อสอบได้หลากหลายประเภทครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบบเลือกตอบนะครับแบบเติมคำนะครับหรือตอบคำถามเชิงวิเคราะห์ก็ได้นะครับที่สามารถสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการจัดการเรียนรู้นะครับสามารถปรับระดับความยากง่ายนะครับตรวจวิเคราะห์ผลการสอบนะครับให้ข้อเสนอแนะแบบเรียลไทม์นะครับเกี่ยวกับคำตอบของผู้เรียนรวมถึงสามารถที่จะช่วยเหลือผู้เรียนให้เรียนรู้ข้อผิดพลาดนะครับและปรับปรุงแก้ไขได้ทันทีด้วยครับพี่อ้อ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบวัดผลการเรียนรู้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น เอ ไอ นะคะที่ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ มีอะไรบ้างนะคะอ่าก็อย่างเช่นนะคะ Gemini นะคะ Squirrel เอ ไอ Learning นะคะ Dreambox นะคะ Duolingo นะคะอ่า Edmentum Exact Pass นะคะอ่า Underscore Sepia นะคะ Turnitin นะคะ Brianna นะคะ แล้วก็ Carnegie Learning นะคะ และรวมไปถึง Sogas เอ ไอ นะคะ ซึ่ง เอ ไอ เหล่านี้นะคะก็สามารถปรับปรุงประสบการณ์การเรียนรู้เนี่ยให้เป็นระบบนะคะ ที่มันเหมาะสมกับความสามารถและความต้องการของผู้เรียนนะคะ
ครับ
ช่วยให้การเรียนรู้เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ และ เอ ไอ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการบริหารการศึกษาค่ะน้องพีมีอะไรบ้างนะคะ
ครับผม
เอ ไอ ที่ช่วยในการบริหารการศึกษาก็อย่างเช่นนะคะ เอส เอ็ม เอส เอส นะคะ Smart School นะคะ Google Classroom นะคะ Khan Academy นะคะ Table Software นะคะ Moodle นะคะ Caesar Smart Power บี ไอ นะคะ Duolingo นะคะ Schoolbyte Student Care แล้วก็ Demi App นะคะซึ่ง เอ ไอ เหล่านี้นะคะน้องพีเขาก็จะเข้ามาช่วยในการบริหารการศึกษานะคะ จัดการสถานศึกษาเนี่ยให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยลดเวลานะคะ
ครับ
ที่ใช้ในการจัดการงานเอกสารนะคะ วิเคราะห์ข้อมูล รวมไปถึงการตัดสินใจนั่นเองค่ะ
ครับพี่อ้อครับแล้วเราในฐานะที่เป็นครูผู้สอนนะครับเราสามารถที่จะรับมือกับการบ้านจาก เอ ไอ ได้อย่างไรครับพี่อ้อ
นั่นนะสิ
นะครับก็จะมี เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยในการที่เราจะรับมือกับการบ้านของนักเรียนที่ไปคัดลอก
ค่ะ เอ่อไปหาคำตอบจาก
คำตอบมาจากเอ ไอ
เอ ไอ มาใช่ไหมคะอ่าแล้วเราจะทำยังไงบ้างคะน้องพี
ครับ ครับ เอ ไอ ที่ช่วยในการตรวจสอบมีดังนี้ครับ เอ ไอ ที่ช่วยในการตรวจสอบในการรับมือการบ้านกับนักเรียนนะครับ ก็จะมี เอ ไอ ที่ชื่อว่า Copyscape ครับ จี พี ที ศูนย์ ครับ อัครวิสุทธ์นะครับอันนี้
เนี่ยอันนี้คุ้นเคยกันเลย
คุณชื่อนะครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
เชิญนิทินนะครับและ
ค่ะ
Repost ซี โอ นั่นเองนะครับ
ค่ะ
เอ ไอ เหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะสร้างรายงานที่จะแสดงผลการตรวจสอบการคัดลอกผลงานนะครับ
ค่ะ
พร้อมที่ทั้งจะพร้อมทั้งนะครับได้แสดงแหล่งที่มาของเนื้อหาที่คล้ายคลึงกันนะครับ เพื่อให้สามารถตรวจสอบและวิเคราะห์นะครับ ตรวจจับการคัดลอกครับพี่อ้อและอาจจะถูกนะครับข้อความเหล่านั้นเนี่ยถูกเปลี่ยนแปลงหรือถูกแปรรูปแบบข้อความนะครับ เช่นการเปลี่ยนคำนะครับ
อ
หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนโครงสร้างของประโยคนะครับการใช้คำซ้ำนะครับ
ืมค่ะ ค่ะ
หรือโครงสร้างประโยคที่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เอ ไอ เหล่านี้ครับก็จะมีความแม่นยำในการตรวจสอบ แล้วก็มีความรวดเร็วนะครับที่จะรายงานผลการคัดลอกผลงานครับพี่อ้อ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการตรวจคำตอบจาก เอ ไอ นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดูกันว่า เอ ไอ กับการศึกษาไทยในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างไรกันคะน้องพีนะคะ
ครับผม
ในเรื่องของส่วนบุคคลนะคะแน่นอนแหละว่าการเรียนรู้เนี่ยจะต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะแล้วก็สามารถช่วยให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าถึงเนื้อหาในรูปแบบที่มันเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดนะคะส่วนการสอนนะคะหรือการเรียนรู้เนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นเช่นกันนะคะเพราะว่าไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่การถ่ายทอดความรู้เท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมเนี่ยที่เอื้อให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้ฝึกฝนทักษะนะคะและก็พัฒนาความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่นะคะและก็การจัดการและก็วางแผนในการศึกษาเนี่ยก็จะช่วยให้ระบบการศึกษาเนี่ยเกิดความยั่งยืนนะคะสามารถที่จะตอบสนองความต้องการของผู้เรียนและสังคมได้นะคะรวมไปถึงนะคะการเข้าถึงทรัพยากรทางการศึกษานะคะก็จะช่วยเสริมสร้างศักยภาพของผู้เรียนทุกคนเนี่ยให้มีความเติบโตนะคะสามารถเติบโตและพัฒนาอย่างเท่าเทียมนั่นเองค่ะ
ครับยังไม่หมดนะครับพี่อ้อการ เอ ไอ กับการศึกษาไทยในอนาคตเนี่ยนะครับยังสามารถที่จะช่วยในการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยนะครับซึ่ง
ค่ะ
เอ ไอ เนี่ยสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลาถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่แล้ว
เราก็จะเรียนรู้ผ่านการใช้ระบบออนไลน์ครับพี่อ้อการเรียนรู้ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยทำงานหรือวัยผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะช่วยให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีประสิทธิภาพด้วยครับ
ค่ะ
และอีกอันนึงครับก็คือ เอ ไอ สามารถที่จะมาช่วยสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์ครับพี่อ้อ
อืม
ก็คือสามารถที่จะช่วยในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เรียนครับ ผ่านการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆจาก เอไอ
ค่ะ
ครับ ช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถคิดนอกกรอบนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือในการสร้างสรรค์ผลงานผ่าน
ค่ะ
เอ ไอ ได้ด้วยครับพี่อ้อ
ค่ะ
รวมไปถึงครับการประเมินผลและข้อเสนอแนะครับผม เอ
ค่ะ
ไอ เนี่ยสามารถช่วยในการประเมินผล การเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับอย่างแม่นยำเลยครับพี่อ้อแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับเพื่อที่จะนะครับให้ข้อเสนอแนะนะครับแบบทันทีแล้วก็มีการประเมินนะครับผลงานต่างๆนะครับโดยใช้
ค่ะ
เอ ไอ ด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็น เอ ไอ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับการศึกษาไทยในอนาคตนะคะ
ครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะก็เราจะไปพูดถึงในเรื่องของผลกระทบทางสังคมที่อาจจะเกิดขึ้นในยุคของ เอ ไอ นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะอ่าเราเราไปดูผลกระทบทางด้านบวกกันก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ ทางด้านบวกเนี่ยแน่นอนแหละว่า เอ ไอ เนี่ยต้องเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ความสะดวกสบายให้ให้กับชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ มีการใช้ชีวิตที่ง่ายขึ้นนะคะ ง่ายด้วยเพียงแค่ปลายนิ้วในการสั่งงานนะคะ อย่างเช่น การสั่งงานด้วยแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ สั่งเปิดปิดแอร์จากมือถือก่อนที่จะถึงบ้านนะคะ มีการสั่งอาหารสั่งซื้อของออนไลน์ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายมากนะคะ ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ สร้างโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่นะคะ ก็อย่างเช่นนะคะ พัฒนาทักษะในเรื่องของแรงงานนะคะ การส่งเสริมการเติบโตที่ยั่งยืนนะคะ รวมไปถึงการพัฒนาและก็มีการกระจายความรู้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ที่จะเข้ามาส่งเสริมความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจสังคม และก็รวมไปถึงเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ
ครับผมดังนั้นครับพอเอ่อเป็นผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในยุค เอ ไอ ครับก็ยังมีอีกนะครับพี่อ้อก็คือในเรื่องของการสูญเสียงานหรือการเปลี่ยนแปลงในตลาดแรงงานครับ
ค่ะ อืมค่ะ
พอ เอ ไอ ครับเข้ามาทดแทนแรงงานนะครับแรงงานบางอย่างก็อาจจะถูกนะครับสูญหายไปนะครับหลายๆตำแหน่งงานนะครับเช่นอาจจะเป็นในภาคส่วนของการผลิตการขนส่งนะครับและงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการนะครับอันนี้ถือว่าเป็นผลกระทบด้านลบนะครับพี่อ้อ
ค่ะ ค่ะ อื
เพราะว่าทำให้บางอาชีพเนี่ยหายไปนะครับอาจจะมีการสูญเสียงานนะครับกลุ่มคนที่มีทักษะต่ำนะครับตลาดแรงงานอาจจะต้องการเอ่อ
มค่ะ ค่ะ
เอ ไอ เข้ามาเป็นตัวช่วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีที่สูงขึ้นในการพัฒนางานนะครับรวมถึงอาจจะสร้างความไม่มั่นคงให้กับเอ่อทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นผลลบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อีกด้านหนึ่งครับพี่อ้อก็คือความเป็นส่วนตัวและการรักษาความปลอดภัยครับ
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษาครับ เอ ไอ ต่างๆเหล่านี้นะครับตอนที่เราสมัครเข้าไปใช้ในการใช้บริการ
แน่นอนแน่นอนแหละว่าต้องมีการเก็บข้อมูลของเราใช่ไหมคะ
เอไอนะครับ ถูกต้องครับการเก็บข้อมูลส่วนตัววิเคราะห์ข้อมูลส่วนตัว
<laughs> ค่ะ
เอ ไอ เหล่านี้ฉลาดมากนะครับในการที่จะประมวลผลข้อมูลส่วนตัวของเราและอาจจะนำไปสู่ความเสี่ยงนะครับเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวอาจจะถูกละเมิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่กับกลุ่มมิจฉาชีพได้นะครับอันนี้
อืมอันนี้ก็เกิดไม่เกิดความปลอดภัยกับข้อมูลนะคะ
ถูกต้องครับ และอีกอันนึงครับความไม่เท่าเทียมกันในสังคมครับพี่อ้อก็จะเป็นผลกระทบด้านลบเช่นกันเพราะว่ามันเกิดช่องว่างในเรื่องของดิจิทัลครับก็คือผู้ที่มีทรัพยากรหรือผู้ที่สามารถใช้
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ ได้
ค่ะ
กับผู้ที่อาจจะไม่เข้าถึงนะครับ เอ ไอ นะครับหรือแม้กระทั่งผู้ที่มีการฝึกทักษะเกี่ยวกับ เอ ไอ อาจจะได้รับโอกาสที่ดีในการเข้าถึง
ค่ะ
เอ ไอ มากกว่ากลุ่มคนที่ไม่สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้นะครับก็อาจจะทำให้นะครับอยู่ในสภาวะที่ด้อยกว่า ก็ไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จาก เอ ไอ ได้นะครับก็เกิดความไม่เท่าเทียมกันนะครับรวมไปถึงครับในการใช้งบประมาณบางทีในฐานะที่เราเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับเราก็ต้องใช้งบประมาณส่วนตัวนะครับในการที่จะสมัครใช้
ค่ะอันนี้ ค่ะ ค่ะ ใช่
เอ ไอ นะครับอาจจะต้องลงทุนด้วยเงินของตนเองนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่าแล้วก็รวมไปถึงนะคะการพึ่งพาเทคโนโลยีทำให้เกิดผลกระทบทางจิตใจด้วยนะคะ
ครับผมการพึ่งพาเทคโนโลยีอย่างที่พี่อ้อได้พูดนะครับ
ค่ะ
มันจะทำให้ระบบต่างๆนะครับที่เราเนี่ยกรอกข้อมูลเข้าไปหรือเราอาจจะไปใช้บริการ เอ ไอ ในระบบต่างๆเนี่ยนะครับเอาอาจจะตกเป็นเป้าหมายนะครับถูกโจมตีจาก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ทางไซเบอร์ก็ได้นะครับหรือการถูกแฮ็กนั่นเองนะครับพี่อ้อสิ่งสำคัญนั่นเองเราอาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิตครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ มี
รักษาสุขภาพเนาะนะครับการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยมากๆเลยนะครับในการที่เราจะต้องหาจุดสมดุลนะครับระหว่างโลกดิจิทัลกับชีวิตจริงนะครับอาจจะเป็นการวิธีที่ป้องกันในระดับเบื้องต้นนะครับแต่อาจจะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ช่วยให้เราลดผลกระทบทางลบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะผลกระทบที่เกิดขึ้นในยุค เอ ไอ ที่เข้ามามีบทบาทกับชีวิตของคนเรามากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งด้านบวกและด้านลบนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับผมไปถึงตัวอย่างโรงเรียนนวัตกรรมยุคใหม่ที่มุ่งสร้างนวัตกรรุ่นเยาว์ครับพี่อ้อ
ค่ะ
วันนี้เรามีตัวอย่างโรงเรียนนะครับมาฝากผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปดูโรงเรียนแรกกันเลยดีกว่าครับ
โอเคค่ะ
โรงเรียนดรุณศิกขาลัยครับโรงเรียนนี้นะครับเป็นโรงเรียนระดับประถมถึงมัธยมครับที่อยู่ภายใต้การกำกับการของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับซึ่งมีวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนะครับก็คือการพัฒนาคนไทยให้เป็นพลเมืองโลกครับโดยใช้หลักการเรียนรู้แบบ constructionism นะครับซึ่งเป็นหลักการเรียนรู้ที่เน้นสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเองนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงการบริหารจัดการองค์กรแบบ learning organization นะครับ
ค่ะ
ซึ่งได้แก่การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ครับพี่อ้อแล้วก็การเรียนรู้แบบผสมผสานนะครับรวมถึงสนับสนุนความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และนวัตกรรมนะครับเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตนะครับและมีการประเมินผลนะครับที่ครอบคลุมหลายมิติเลยนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนและ
ค่ะ
เข้าสู่โลกอนาคตที่อาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วครับ
ค่ะแล้วก็โรงเรียนนี้นะคะพวกเราก็ได้ไปทำการศึกษาดูงานมาแล้วนะคะ
นะครับก็จะเห็นเด็กๆเนี่ยลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆนะครับด้วยตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงงานหรือแม้กระทั่งงานวิจัยนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะนักเรียนเนี่ยมีความสามารถที่โดดเด่นแต่ละคนแตกต่างกันไปนะคะแล้วก็ได้ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนได้อย่างเต็มที่นะคะค่ะเราไปดูโรงเรียนต่อไปนะคะก็จะเป็นโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะคะโรงเรียนนี้นะคะเขาก็จะมีการจัดห้องเรียนในรูปแบบนวัตกรรมนะคะสำหรับเยาวชนทุกระดับชั้นเลยนะคะมีวิธีการสร้าง
ครับผม
สร้างวิธีการคิดทักษะและความเป็นนวัตกรเนี่ยให้กับนักเรียนนะคะ และก็มีการปรับใช้แผนการเรียนในรูปแบบนวัตกรรมอัจฉริยะนะคะ และก็แผนการสอนนะคะในรูปแบบการเรียนวิทยาการแบบดิจิทัลนะคะ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดและต่อยอดผลงานจากสิ่งที่มีอยู่ได้นะคะ ด้วยรูปแบบของ STEAM โฟร์ นะคะ Innovator บวก Act Robotic and เอ ไอ นะคะ ซึ่งคำว่า Innovate STEAM โฟร์ Innovator เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็คือการเรียนรู้นะคะที่เป็นในรูปแบบของนวัตกรรมนะคะ มุ่งไปสู่การเป็นนวัตกรบนพื้นฐานของ STEAM นะคะ ซึ่งได้แก่นะคะ Science นะคะ Technology Engineering นะคะ Arts Mathematics นะคะ และมีมิติของการนำแนวความคิดเนี่ยเชิงนวัตกรรมนะคะ มาทำเป็นธุรกิจนวัตกรรม โดยผ่านกระบวนการทั้ง สี่ ขั้นตอนนะคะ โดยขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เรียกว่าขั้นรู้ลึกรู้จริงนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ สร้างสรรค์ไอเดียนะคะ ขั้นตอนที่สามเนี่ยการพัฒนาธุรกิจนะคะ ขั้นตอนที่สี่ก็คือการผลิตและการกระจายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนอัสสัมชัญนั่นเองค่ะ น้องพี
ครับผมนะครับตัวอย่างโรงเรียนต่อมาเลยครับพี่อ้อเราพาไปดูโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดปทุมธานีครับโรงเรียนนี้ครับเป็นโรงเรียนที่สร้างห้องเรียนแบบสร้างสรรค์นวัตกรรมนะครับบนพื้นฐานของสตรีมยกกำลังสองนะครับซึ่งมุ่งเน้นนะครับยกระดับทักษะแห่งศตวรรษที่
ค่ะ ค่ะ อืม
สิบเอ็ด ที่เราเคยเล่าไปช่วงต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และนะครับนักเรียนเนี่ยจะถูกฝึกให้เป็นผู้นำทางด้านนวัตกรรมนะครับผ่านกุญแจสำคัญก็คือ สตรีมยกกำลังสองนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากอย่างที่พี่อ้อได้เล่าไปนะครับนอกจากจะมี
ค่ะ ค่ะ
Science นะครับ Technology Engineering Art และ Mathematics แล้วนะครับก็ยังจะมีนะครับเสริมสร้างทักษะทางสังคมนะครับหรือเรื่องของโซเชียลต่างๆนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
แม้กระทั่งการสื่อสารกับผู้อื่นนะครับแบบสองภาษานะครับก็คือแบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับรวมถึงฝึกฝนให้นักเรียนนะครับให้รู้จักมีความพยายามครับที่จะสร้างและพัฒนาให้เป็นคนเก่งอย่างมีศีลธรรมครับพี่อ้อ
ค่ะ ค่ะ อ๋อสุดยอดไปเลยค่ะ ค่ะ เราไปดูตัวอย่างโรงเรียนต่อไปนะคะ ก็คือโรงเรียนศึกษานารีค่ะ โรงเรียนศึกษานารีนะคะ ก็จะเน้นการบูรณาการเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ เน้นพัฒนาผลงานของนักเรียนเนี่ยบนพื้นฐานของการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ค่ะน้องพี
โอ้สุดยอดเลยครับหรือ
ใช่แล้วค่ะ
เอไอที่เราเล่าไปนะครับอืม
ใช่แล้วและก็มีในเรื่องของ coding นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนนี้นะคะเขาจะมีหลักสูตรเป็นของตัวเองนะคะ โดยการเรียนการสอนเนี่ยจะใช้รูปแบบ STEAM โฟร์ Innovator นะคะ บวก Independent Study นะคะ เป็นการสอนในรายวิชาเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะมีในรูปแบบของ
อืม
ไอ เอส เข้ามาด้วยนะคะ
ครับผมครับในช่วงเช้านี้นะครับพี่อ้อเราก็ให้องค์ความรู้ต่างๆนะครับที่เรานะครับได้เตรียมมานำเสนอแก่ผู้เข้ารับการอบรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เราได้เห็น เอ ไอ ในหลากหลายรูปแบบนะครับร่วมไปถึงตัวอย่างโรงเรียนนวัตกรรมนะครับที่เราได้นำมา
ใช ค่ะ
ให้กับท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
ค่ะ และโรงเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะคะการจัดการศึกษานะคะ รวมไปถึงการจัดหลักสูตรที่เน้นให้นักเรียนเนี่ยได้สัมผัสความจริงนะคะ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ สามารถนำไปใช้ได้จริง และไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงแต่ในห้องเรียนเท่านั้นนะคะน้องพี
ครับผม
แต่นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะศึกษาค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะ ครูและนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงเนื้อหาเนี่ยเพื่อเข้าสู่ขุมคลังแห่งความรู้ทั่วโลกนะคะ โดยผ่าน เอ ไอ ในหลากหลายรูปแบบที่ได้นำเสนอไปนั่นเองค่ะ
ครับพี่อ้อครับรวมไปถึงคุณครูนะครับก็ต้องเปลี่ยนบทบาทนะครับจากเดิมเป็นผู้สอนนะครับเราต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเองนะครับเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้แบบคอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือเราเรียกว่าครูเปลี่ยนเป็นโค้ชนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
คอยให้คำแนะนำนะครับส่วนตัวนักเรียนครับพี่อ้อก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะครับเปลี่ยนบุคลิกนะครับบทบาทจากการเป็นผู้คอยรับความรู้อย่างเดียวเนี่ยนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นผู้ที่ต้องศึกษาค้นคว้านะครับหาข้อมูลนะครับรวมถึงลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆด้วยตนเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเป็นการสร้างผู้เรียนนะครับเพื่อที่จะสร้างองค์ความรู้อย่างยั่งยืนนะครับรวมทั้งครับสถานศึกษานะครับก็สามารถที่จะปลูกฝังให้ผู้เรียนเนี่ยมีนิสัยรักการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
แล้วก็จนกลายเป็นวัฒนธรรมในการเรียนรู้นะครับเพื่อที่จะสร้างสรรค์นะครับพัฒนาเยาวชนไทยนะครับให้ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมนะครับและตลาดแรงงานในปัจจุบันและในอนาคตครับพี่อ้อ
ค่ะ ค่ะสำหรับในช่วงแรกนะคะโรงเรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยนการจัดการศึกษานะคะ ตั้งแต่การจัดหลักสูตรที่เน้นให้นักเรียนเนี่ยได้สัมผัสกับความเป็นจริงนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวันนะคะ สามารถนำไปใช้ได้จริง และไม่ได้มีเพียงจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียนเท่านั้นนะคะ แต่ว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะศึกษาค้นคว้านะคะ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆนะคะครูและนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมโยงเนื้อหาเข้าสู่คลังแห่งความรู้ทั่วโลกนะคะ โดยผ่าน เอ ไอ ในหลากหลายรูปแบบที่เราได้นำเสนอไปแล้วนั่นเองค่ะน้องพี
ครับผมไม่ใช่เพียงแต่โรงเรียนจะต้องเปลี่ยนนะครับพี่อ้อครับครูเองครับก็จะต้องเปลี่ยนบทบาทจากเคยเป็นผู้สอนเพียงอย่างเดียวนะครับต้องเปลี่ยนตัวเองไปเป็นโค้ชนะครับผู้ที่สนับสนุนช่วยเหลือนะครับคอยให้คำแนะนำผู้เรียนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนักเรียนเองนะครับก็ต้องเปลี่ยนบทบาทเหมือนกันนะครับก็ต้องเป็นผู้ที่จะ คอยค้นคว้านะครับศึกษาหาความรู้หาข้อมูลนะครับรวมถึงจะต้องลงมือปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆด้วยตนเองนะครับซึ่งเป็นการเรียนรู้ที่สร้างองค์ความรู้อย่างยั่งยืนนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และการปลูกฝังนะครับให้ผู้เรียนมีนิสัยในการรักการเรียนรู้ตลอดเวลาครับเป็นหน้าที่ของสถานศึกษานะครับที่จะต้องทำให้เกิดเป็นวัฒนธรรมในการจัดการศึกษาให้ประสบความสำเร็จและมีประสิทธิภาพนะครับเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการนะครับของเยาวชนสังคมและตลาดแรงงานสำหรับบทสรุปในช่วงแรกในวันนี้นะครับเราก็มีเพียงเท่านี้ก็ต้องลาท่านผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านไปก่อนนะครับและยังมีท่านวิทยากรอีกสองท่านที่กำลัง
ค่ะ
รอให้ความรู้กับผู้เข้ารับการอบรมอยู่นะครับสำหรับเช้านี้เราลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ